ผมไม่ขายแล้วครับ ผมเปิดประมูลเลย คันนี้2ล้าน3ขาดทุนไปล้านหนึ่งเหลือล้าน3เนี่ย ประมูลมาเลยในคอมเมนต์จัดมาเอาไปเลย 5,000 ช่วยแชร์กันออกไปหน่อยนะ วิกฤตรถไฟฟ้าแล้วครับ ตอนนี้ราคาลงบัดซบเลย ผมซื้อมากี่คันกี่คันก็ขาดทุน ผมไม่ขายแล้วครับ ผมเปิดประมูลเลย เริ่มต้นที่คันแรกเทสลาตัว Performance นะครับ ตัวท็อปสุดสีข้างในเป็นสีขาวนะครับ แล้วเขาไป wrap มาออกห้าง 2 ล้านกว่า
ให้ปื้มเอาไปขับเล่นไหมไม่600 โลเอง
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวพี่เจ๊งอีก พี่ไม่อยากให้ใครขับแล้วตอนนี้ผมเปิดประมูลเลยล้านสามใครจะ bid มาเลย bid ละหมื่นคันนี้เนต้าผมเปิดประมูลขาดทุนเลย300,000ถูกกว่าออกห้างหลายแสนไม่แค่12,000
เครียดอะไรขนาดนั้นใจเย็นๆ
ตัดราคากันเป็นว่าเล่นแล้วแบรนด์เกิดใหม่ก็เกิดตลอด
ไม่ใช่ว่ารถเขาไม่ดีนะคะ แต่รถเขาราคาร่วงเร็วมากเลยอะค่ะ
แล้วคันนี้อีก BYD ไม่แค่ 30,000 กว่าโล ตัวท็อปนะคะ เปิดแค่ 800,000 3 คันนี้ปี 2023 หมดเลย ประมูลมาเลยในคอมเมนต์จัดมา หมดเขตวันที่ 8 นี้ bid ละหมื่นใครประมูลเล่น ๆ ผมบล็อกทิ้งหมด การประมูลเริ่มต้นตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปนี้ปล่อยออกไป พอถึงวันที่ 8 ใครได้ราคาสูงสุดคนนั้นมาเอารถไปเลย
แล้วประมูลอย่างนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมคะ หรือว่าต้องซื้อสดเท่านั้น
ผมรับจัดไฟแนนซ์ให้ครับ แต่ว่ามันต้องมีเงินดาวน์นะ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าซื้อสดไม่มีแวต 7%นะคะ เพราะว่าเป็นรถบ้านค่ะ เป็นรถสภาพดีไม่น้อย คือคันนี้600 โล คือออกไปจากที่นี่เหมือนใหม่เลยค่ะ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอไม้ตามมาตรฐานคุณพงษ์เลย แล้วก็มีกุญแจครบ 2 ดอกทุกคันนะคะ
ใครที่แชร์คลิปนี้ไป คนที่ประมูลไปได้ เขาบอกว่าเห็นมาจากโพสต์เนี้ย
อ๋อโอเค โอเค
คนเนี้ยแชร์เนี่ย เอาไปเลย 5,000 ช่วยแชร์กันออกไปหน่อยนะ เตรียมรับเงินสดเลย ช่างหัวให้รถไฟฟ้าเนี่ยจะตัดขาดทุนให้หมดเลย